สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan สวนหลังเหือนค่ะ อากาศดีดีแดดออกอุ่นๆ ลมพัดอันเบาๆนะคะ สดชื่นขนาดเลย อุณหภูมิก็พอดีเหมาะค่ะบ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีพอดี มา เพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกบ้านทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความสดชื่นสดใสนะจ๊ะเด้อมีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตค่ะ คำพูดเลยมีเวลาก็มาค่ะนั่งแห้งนำสวนกับเอ้ย Tutaphafan มากินกาแฟเด้อจ้ะเด้อ หม้อกาแฟค่ะ เสียงเปิดหม้อกาแฟ ถ้วยกาแฟถ้วยเก่าเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำค่ะ อุ๊เกือบกองล้ม ลมพัดแหงไหล <laughs> ต้องจับมันไว้ก่อนค่ะเนาะโอ้ย ดีนะค่ะเอ้ยจับทันเมื่อกี้นี้ เป็นเอามากเนาะค่ะเนาะ ถ่ายไปถ่ายมาพันกองตกเสืออัน ลานหินนี่ก็บ่ได้ใช้ซ้ำหรอกค่ะนี่เป็นหลายมื้อแล้วเบิ่งเอ้ยตั้งจบเจียก่อน เอ้ยก็บ่เอ้ยตั้งดีแล้วนะลมเนาะค่ะเนาะลมอ่ะจับเอาแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ ลมพัดมาแล้วทีนี้มัน ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลตัวเองแม่นบ่ค่ะ มา จับข้างนี้ ยามพันล้มค่ะล้มแล้วบ่ได้อัดพัน เสียความรู้สึกไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเพียงอันใดอันนั้นว่างั้นเถอะ มานั่งอันอากาศดีดีเด้อค่ะเด้อ เอ้าอันนี้มันก็ตรงดีนะค่ะอันมองตังนี่แต่มันอยากล้มซะ หรือว่าลมแฮงบ่ ลมเย็นๆก็มีความสุขเด้อค่ะเนาะพัดก็ สดชื่นว่างั้นเถอะอะ มาค่ะกินกาแฟนำกัน เอามือนึงจับกล้องเอา เอ่ยว่าลมลมพันเวลาพันมาแล้วพันทั่งมาแฮงๆนี่ก็ กองเกือบอันตกเสืออันหินเนาะค่ะเนาะเวอร์วึบเลยเด้อค่ะเมื่อกี้นี้ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีขนาดค่ะ อากาศดีก็ต้มกาแฟแล้วก็มาแห้งอยู่นำสวนค่ะอัดคลิปกินกาแฟ เอ้ยก็มีงานทำเยอะนะคะมื้อนี้เพราะว่าเอ้ยยังเก็บของบ่แล้วเว้าเรื่องเก็บของอยู่แล้ว มันยังบ่แล้วค่ะที่เว้าให้ฟังนี่ ก็ในอีกหลายชั่วโมงอยู่ค่ะเพราะว่า ของอันนี้มันเก็บ